พี่ที่เป็นวัยรุ่นนะครับขึ้นมาอีกนิดนึงนะต้องบอกว่ากระแสเพลง
ใช่
Just Fine ของนทนี่นะไม่ธรรมดา
ใช่ครับผม
นะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพลงของนทอย่างเดียวนะครับยังมีอีกหลายๆคนที่เขาสนใจนะครับที่จะส่งผลงานแล้วก็ความสามารถของตัวเองนะครับเข้ามานะครับยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับส่งกันเข้ามาได้นะครับที่ www.gmmmusic.com นะครับหรือว่า www.facebook.com นะครับ /gmmmusic ครับผม
ต้องนะครับส่งมาเยอะกับ
ใช่แล้ว
สนามปล่อยของของเรานะฮะ ตอนนี้ครับผมคุณรุจครับมี1
ครับ
MV ของศิลปินหนึ่งท่านครับผมที่
อ๋อ
เรียกว่าเก่งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยนะฮะ
เอาเป็นว่าเก่งทั้งบุญและบู
ใช่ใช่ถูกต้องครับผมเบื้องหลังเนี่ยก็มีการเรียกว่าคุมการ
ครับ แต่งเพลงด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีความสามารถในการที่จะทำเพลง
ครับผม ครับ
นะครับคุมนักร้องร้องเพลงด้วยเขาเรียกว่า
อืม
vocal director นั่นเอง
ครับผม
นะซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก
คุณหมูมูซูนั่นเองครับผมนะฮะแล้วก็คุณหมูมูซูเนี่ยก็ได้
ถูกต้องครับ
ร่วมนะฮะคุม น้องนทเดอะสตาร์
โอ้จริงๆต้องบอกว่าศิลปินที่อยู่ Exact นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
The Star หลายๆคนเนี่ยนะก็ผ่านการคุมร้องมาจากพี่หมูมูซูมาหมดเลย
หมายความว่าคุณรุจก็ผ่าน
ใช่ อ๋อผมไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาครับนะฮะแต่ว่านะฮะยังมีอีกหลายๆคนนะครับที่ทำงานกับเขาแล้วต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ยอดฝีมือมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เขาทำเองแต่งเองนะฮะหรือว่ามาคุมร้องเฉยๆ
เอ้ย ครับ ครับผม ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ผลงานเพลงของเขาเนี่ยนะฮะที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบเข้ากันไม่ได้อะไรอย่างนี้มีแต่เพลงฮิตทั้งนั้นนะฮะ
อืม อืม ใช่ครับผม
ล่าสุดครับ
ครับ
กับซิงเกิลที่ชื่อว่าอะไรนะฮะ
ซิงเกิลที่มีชื่อว่าคนถูกทิ้งนั่นเองนะครับเพลงนี้นี่ถ้าสมมติว่า
ต้องนะครับ
คุณ เรียกว่าถูกใครสักคนหนึ่งทิ้งจากความรักของคุณไปนะฮะแล้วคุณได้ยินเพลงนี้เนี่ยคุณอยู่ในอารมณ์ที่เหงาๆแล้วคนเดียวเนี่ยผมว่ามีน้ำตาเล็ดนะครับคุณรุจครับ
คือ ผมว่าถ้าใครที่กำลังอยู่ในช่วงความรู้สึกแบบนี้นะ
เออ
เราได้ฟังเสียงของพี่หมูมูซูนะฮะแล้วก็ประกอบกับ
ครับ
sound เพลงของเขาแล้วก็เนื้อเพลงของเขาเนี่ยต้องอย่างที่พี่ปอบอกครับน้ำตาเล็ดแน่นอน
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปชมมาพร้อมกันคนถูกทิ้งมูซูครับ
ครับ ครับ